โอมชานติ วันนี้วันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อได้มาที่จะเปลี่ยนหนามให้เป็นดอกไม้ พ่อมีความรักต่อหนามเช่นเดียวกับดอกไม้ ท่านเพียรพยายามที่จะเปลี่ยนหนามให้เป็นดอกไม้ คำถามของเมรีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกผู้ที่มีการซึมซับความรู้นี้ คำตอบพวกเขาจะแสดงความมหัศจรรย์ พวกเขาจะไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากการให้ประโยชน์กับตัวเขาเองและคนอื่นๆ เมื่อพวกเขาถูกยิงโดยลูกศร พวกเขาก็จะมาเป็นผู้ทำลายการติดยึด และมาเป็นผู้ที่มั่นหมายในการทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณ สภาพของพวกเขานั้นจะสม่ำเสมอ มั่นคง ไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอน พวกเขาจะไม่เคยแสดงการกระทำที่ไร้สติ พวกเขาจะไม่เคยทำให้เกิดความทุกข์กับใคร พวกเขานั้นจะเอาน้ำของข้อบกพร่องออกไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ คติพจน์ในวันนี้จุดแรกอย่าได้ติดยึดหัวใจของลูกอยู่กับร่างที่เสื่อมสลาย จงมาเป็นผู้พิชิตการติดยึด สัญญาว่าไม่ว่าใครจะออกจากร่างของเขาหรือของเธอลูกจะไม่ร้องไห้ จุดที่สองจงเป็นผู้ที่อ่อนหวานเหมือนกับพ่อ ให้ความสุขกับทุกๆคน อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร ให้ทำงานรับใช้ที่จะเปลี่ยนหนามให้เป็นดอกไม้ จงนำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและคนอื่นๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นมีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกสำหรับตัวลูกเองและคนอื่นๆ และเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เป็นลบให้เป็นบวก เพื่อที่จะคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังตลอดเวลาเพียงแต่จดจำสองสิ่ง ให้มีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกต่อตัวลูกเองและสำหรับคนอื่นๆ ด้วยความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกต่อตัวลูกเอง ลูกก็สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เป็นลบให้เป็นบวกได้ การมีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกสำหรับตัวลูกเอง จะถูกทำให้ติดต่ออยู่กับการมีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกกับคนอื่นๆได้ ถ้าไม่มีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกต่อตัวลูกเอง ลูกก็ไม่สามารถมีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกกับคนอื่นๆได้ จงใส่ใจต่อสิ่งเหล่านี้ทั้งสองในเวลาปัจจุบัน เพราะมีปัญหามากมายและผู้คนก็ไม่สามารถเข้าใจลูกเพียงแค่ด้วยคำพูด ดังนั้นจงใช้ความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวก แล้วจงให้กระแสกับพวกเขาแล้วพวกเขาต่อมาก็จะเปลี่ยน คติพจน์ ให้เล่นอยู่กับอัญมณีแห่งความรู้คุณธรรมและพลังไม่ใช่อยู่กับโคลน อัจฉะ โอมชานติ